สวัสดีค่ะมาพ้อกันยามมื้อแลงค่ะ หลังจากอาบน้ำเสร็จแล้ว ทาตาบ่เป็นไหมเฮาตาทาให้เฮาละหาหม้องทาก็สิบ่พ้อตาเพิ่นลิบๆหนูล่ะเคยทาแต่ตาเจ้าของใหญ่ๆ
ตาเจ้าของโบกน้อยๆตาอ้ายโบกน้อยๆติ
หนูสิกวาดแป้งไว้ทางใดหนูวะ
นี่ไหมพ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 ี่ไหม
มีการไปถามมันงามบ่
พี่ตมจะไม่เยอะเหรอแม่
ตรงนี้พี่คิดตรงไปเยอะพอเติมไปแล้วก็เป็นถนนแล้วไงนั่นไงข้างหน้า นี่จะผ่าขี้ตมมันเยอะเลย
แจ้งสามสา
<laughs>
แจ้งสามสา
เอา ต้นตาลคือเป็นจั่งซี้แหม
ฮะ มันบ่เป็นต้นตาลนี่นี่ตาลพันธุ์ใด
เอาบ่คะ
ต้นตาลมันจะเป็นสีลูก
<laughs>
ต้นอีหยังบ่ได้แม่ก็บ่ฮู้กัน ฮะ ต้นสลัก มันคือสิใหญ่เข้าใส่ลูกแม่นี่บ่
ต้นสะลาส่ำนี้หน่วยมันสิบ่เท่อ
พ่อใส่ละแม่พ่อโอ่งแดงบ่
คุหน่วยถืออยู่นั่นติ แม่ปลาหลายหลาย
เอากระเป๋าแม่มาแม่พาเองก็ได้มาที่นะไปหันให้คูทั้งกระเป๋า ครับผม
ครับผม <laughs>
ครับผม ลองเพลงแล้วออมแอมไปแล้ว
ขาเท่อนิ้วก้อย
ข้าทางก้อย ตัวอ้วนๆเป็นไง
นี่แหมค่ะ ผู้ย่างทางหน้า
โอ้ทางหน้าไอ้เปียกเนาะ
<laughs>
น้องราคาพอเลยก้อย
สวัสดีค่ะ
มาแล้วพี่น้องมาลำอ้อยแจก
สวัสดีค่ะ
สองสาว
สวัสดีค่ะ
แซ่บบ่
ปาดมาเป็นตาแซ่บตานัวแท้ค่ะ
มันคือแบบต้องเพิ่มน้ำปลาอีกอะยำ
อืมค่ะ
เดี๋ยวอันสาวน้อยไปบันแข้งหอมแหมบอมแหมตัวเนี่ย
สวัสดีค่ะ
แล้วเจออัง เมียนี่นี่
<laughs>
บอมแหมบอมแหมตัวเนี่ย
หน้าคือเป็นจั่งซั้น หน้าคือจั่งคนบ่ส่วงบ่ซื่นนี่ล่ะ
มันจะสว่างเนาะ
ปลอดฝนมื้อนี้เที่ยว
มันแจ้งแล้วมันแจ้งออกแล้ว ขวยกิโลหลายหลายว่าสิไปขุดกิโลมาป่น ฝนก็ตกจ่อย
พี่น้องมาหลายๆเด้อมื้อแลงมาขุดขี้รอ
หยังก่อ <laughs> มาขุดกิโล
เอาขี้รอกับ ขี้โปมหยังก็กัน เอิ้นบ่คือกันบ่
บ้านข้อยเอิ้นกิโล
ขี้โปม
บ้านจิ้งหรีดเด้
ตัว สีน้ำตาลใหญ่ๆน่ะ
จิ้งหรีดเด้
อันสีดำๆคืออิหยังซั่น
แมงดำ
อิหยัง
<laughs> แมงดำ จิ้งหรีดนั่นแหม
มันสิโตน้อยกว่าขี้รอเด้
ก็แม่น
แต่มันสีดำๆ
บ้านเจ้าเอิ้นอิหยัง <laughs> เจ้าอย่าบอกว่ากิโลเด้ <laughs>
อันจิ้งหรีด อันนั้น อันเขาเลี้ยงอยู่นั่นบ่แม่นบ่ ตัวน้อยๆน่ะ
แมงซ้อนที่บ้าน
คนละซ้อนแล้ว
นั่นล่ะนั่นล่ะที่เขาเลี้ยงนั่นล่ะ
ซ้อนมันสิเป็นตีนเป็นน้ำๆแม่นบ่
ฮัลโหล
ที่เขาไปยำยำยำ
แมงดำมันสิตัวใหญ่กว่าจิ้งหรีดที่เขาเลี้ยง
แม่น
อะไรแม่ สวัสดีค่ะ กินข้าวแล้วบ่อ้าย
ลบๆใช่ไหม แม่นแล้วแค่ว่าจืดแล้วอยู่
เส้นใหญ่หน้ารถข้างรถเห็นบ่
แซ่บบ่อีหล่า กินเลยค่ะ แซ่บบ่ค่ะ
มันกลัวไผกลัวเข้า
ข้าวหอม ข้าวหอม
เป็นจะมาอยู่อะ
เอามาโทรศัพท์มา เอานั่นมา เอาคุณหนูแฟนนะ เสร็จแล้วก็จะไปกินข้าวนะฮะเสร็จแล้วเราจะไปกินข้าวกินอะไรกัน นะฮะแล้วจะกินก๋วยเตี๋ยวร้านเมื่อกี้นี้ส้มตำ อยากกิน อุ้ยหนองน้ำโลกอาบน้ำตรงนี้หนองไหมเนี่ย นะฮะ โอ้โอ้ คุณปิยพรปิยะเอ่ย มีดูไปเอาหน้ามาจะใส่อีก ฮะ อ๋อ
เสร็จงานแล้ว
โอเค จ้ะ
อาหารลูกอาหารแม่เดี๋ยวก่อน
ก็ได้ของลูกกันละแต่ว่าเอาของไว้ไว้
จะไปกินข้าวบ่
กินตัวพี่มาแม่ ไปเร็ว
ออกแน่นอน
โอ้ย เป็นมุนๆอยู่ผัวกับเมียผิดกันยามนี่เนาะ
ใกล้กันพอได้บัดยามไปขึ้นนะแย่งกันขึ้นอย่างนี้ ยามไปขึ้นก็ทาให้กัน
ผัวกับเมียเนาะ
ไปที่เราไป
หอมแก้มเมียมันหน่อยเด้อ โอ้ยดาหวันเอ้ย
อีกแล้ว
ตามรถ
เรียบร้อยเบิด
เรียบร้อยท่านไหนก็เรียบร้อย
รถอันนี้สา รถกระจกข้างโค้งเขา
เอาโทรศัพท์ที่ถ่ายคลิปให้ครูก่อนเร็วๆเร็วๆเร็วๆอ่ะ โทรหานิสาก่อน
สองคันแล้วนะครับ
เมื่อกี้รถเก๋งไงพวกผมได้หนูขึ้น
โอ้ จอดแล้วมาจอดนี้
ตักได้ไปหาโมงเลยดิ ตักได้ไปครับ
ได้แล้วค่ะ
เอาสิบก็ปิดให้เลยนะ
อะไรครับ
เอาสิบก็ปิดให้กูเลย
ครับครับ
มันชื่ออะไรอะหมอลำอะไรใช่ไหม
ใครนะครับ
หมอลำอนิสา
ใช่ครับ
ถ้ามาจอดรถก็ไม่ดูเนาะกระดาษ อันนี้สา ลุกขึ้นมาขยับรถเดี๋ยวนี้ รถเธอมาจอดตรงทางโค้งมันเป็นอย่างล่ะ มันเขาวิ่งไม่ได้เนี่ยเขาลงตมหลายคนแล้วไอ้ลงโคกเนี่ยเขามาด่าอยู่นี่ด่วนเลย ไม่งั้นเขาจะตามรถเธอได้ดิ ด่วนเลยด่วนเลย
โอเคครับ